ว่าช่วงโควิดเนี่ย เราจะมีกิจกรรมอะไรยังไงครับ
ครับก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้มีประกาศฉบับที่ สี่สิบเก้า เรื่องของมาตรการในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิดนะครับในสาระสำคัญก็คือในเรื่องของงานประเพณีเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแต่ว่าต้องมีการขออนุญาตโดยเฉพาะกิจกรรมที่มีคนรวมกลุ่มกันมากกว่าห้าร้อยคนขึ้นไป นะครับท่านก็สามารถขออนุญาตต่อสปก.ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสปก.อำเภอหรือสปก.ระดับตำบลนะครับก็เป็นไปตามมาตรการนะครับถ้าท่านสามารถ สร้างหลักประกันได้ว่า กิจกรรมของท่านจะอยู่ภายใต้มาตรการที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัดนะครับทางสปก.หรือทางราชการก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับสำหรับของงานประเพณีของอบต.น้ำอ่างนะครับซึ่งถือว่าขึ้นชื่อของอำเภอตรอนเนี่ย นะครับ ที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้รับผลกระทบนะครับในปีนี้เรามีการประชุมสปก.อำเภอที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทราบจากผู้บริหารว่าปีนี้ของงดนะครับโดยเหตุผลที่ว่าเราต้องการ เซฟเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับฉะนั้นลูกหลาน ที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกลับมาภูมิลำเนาเนี่ยนะครับ ด้วยประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยเนี่ยก็คือมา รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุอะไรเงี้ยซึ่งสามารถทำได้ ในส่วนที่มันเป็นแก่นเป็นสาระจริงๆนะครับในส่วนที่เป็นเรื่องของการละเล่นสาดน้ำประแป้งปาร์ตี้โฟมอย่างเงี้ยก็ต้องขอความร่วมมือนะครับว่าขอขอให้งดนะครับณวันนี้เป็นเรื่องของที่ทุกคนจะต้องมาแสดงความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมนะครับเพราะคนคนเดียวเนี่ยนะครับหากฝืนกติกาเนี่ยมันมันสร้างผลกระทบต่อส่วนรวมนะซึ่งเราไม่อยากเห็นภาพเช่นนั้นนะครับก็ก็ถือว่า งานประเพณีหลายๆที่เนี่ยก็ต้องถูกงดไปโดยปริยายนะครับทั้งทั้งที่ ผู้บริหารหลายส่วนเนี่ยเขาก็ก็อยากจะทำนะครับแต่เมื่อ ชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ย งดงดน่าจะดีกว่านะครับ
ครับมีอะไรฝากถึงประชาชนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอตรอนบ้างครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยเราต้องยอมรับว่าณวันนี้เรื่องคลัสเตอร์ต่างๆหรือการแพร่ระบาดเนี่ย บางทีเนี่ยการเช็คไทม์ไลน์เนี่ยมันตรวจสอบค่อนข้างจะยากนะครับผมผมมองว่าอย่างเงี้ย เรานี่เหมือนเหมือนกับอยู่ในสมรภูมินะครับกระสุนเนี่ยมันมันมาไม่รู้จากทิศทางที่ไหนบ้างนะครับฉะนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยก็เหมือนว่า เป็นการ สวมเสื้อเกราะนะครับอย่างน้อย ก็เป็นหลักประกันว่าหากโชคร้ายรับเชื้อเข้ามาเนี่ย ก็ไม่เป็นอันตรายถึงกับชีวิตอันนี้คือสิ่งที่ต้องการสื่อและเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความสำคัญว่าการฉีดวัคซีนมีความสำคัญอย่างไรนะครับแล้วก็ มาตรการเรื่องของสวมหน้ากาก การรักษาระยะห่าง ก็ยังต้องกระทำต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่นะครับเราก็ขอความร่วมมือว่าขอให้ท่านเนี่ย เฝ้าสังเกตอาการตัวเองนะครับหากพบอาการที่ผิดปกติให้รีบพบแพทย์ รวมถึง การตรวจ การตรวจเบื้องต้นนะครับคือด้วยผลของ เอ ที เค นะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าพื้นที่ครับสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้การป้องกัน มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับเน้นย้ำว่าทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อสังคมครับต้องช่วยกันครับทุกทุกทางครับ